สวัสดีครับ และคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อผักบุ้งมาดูน้องนาเขาตัดผักกัน และผมขอให้น้องนานั้นนะครับ เป็นผู้สาธิตการตัดผัก และให้ภาพนั้นเป็นผู้บรรยายไป ส่วนตัวผมนั้นจะขอย้อนกลับไปตอบคำถาม ช่วงนี้นะครับมีคำถามเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับว่า ผักบุ้งนั้น ช่วงนี้นะครับขอโทษครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนที่จะไปสู่ ฤดูร้อนแล้ว เราจะเปลี่ยนปุ๋ยกันได้หรือยังนะครับ ครับและส่วนตัวผมเองนั้นนะครับ เมื่อวานนี้ ผมก็ได้ไปใส่ปุ๋ยและก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้เปลี่ยนกลับไปใช้ปุ๋ยสูตรเดิมนะครับ ก็คือปุ๋ยสูตร 30 20 0แล้วครับ เพราะว่า ปุ๋ยสูตรนี้ผมมองดูแล้วเขาจะเป็นปุ๋ยที่กินช้า และช่วงนี้นะครับ ผักบุ้งของเราก็ แพใหญ่มากขึ้นนะครับ แพใหญ่มากขึ้น ก็ผมคิดว่าเราเปลี่ยนปุ๋ยดีฝ่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรนี้ยาวๆไปนะครับ ก็ผักบุ้งนั้นก็อาจจะช้า เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ฤดูนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ กลับไป ย้อนใช้ปุ๋ยสูตร 30 20 0 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเริ่มต้นกลับมาใช้ปุ๋ยสูตรเดิม และสูตรนี้นะครับเราก็จะเก็บไว้ ใช้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วง สำหรับตัวผมนะครับ จะเป็นช่วง ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ในปีนี้นะครับ ช่วงปลายปีนะครับ และ ช่วงนี้ก็ขอย้อนกลับมาใช้ปุ๋ยสูตรเดิม และการใส่ปุ๋ยสูตร 30 20 0 นั้นนะครับ ก็ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้ว ปุ๋ยสูตรนี้ จะเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้าง แรงแรงในที่นี้ก็หมายถึงว่าใส่แล้วงามไวงามเยอะ งามทนอะไรประมาณนั้นนะครับ งามเยอะมาก ครับ ก็หลายๆคนก็จะมักจะมีคำถาม ถามย้อนกลับมาอีกว่าใส่ปุ๋ยนี้เรื่อยๆไปมันไม่เป็นไอ้โต้งเหรอ ไอ้โต้งก็หมายถึงว่าเป็นใบมากเกินไปครับ ผมก็ขอตอบดังนี้นะครับ การใส่ปุ๋ย ของผมนั้นผมจะไม่ได้จ้างเขาเลยนะครับ ผมจะทำกันเอง กับเจ๊นะครับ และส่วนมากจะเป็นผมที่เป็นคนใส่ปุ๋ยนะครับ หรืออย่างนั้นก็สองคนกับเจ๊นะครับ ผมมักจะใช้วิธีนะครับ สังเกตดูว่า ถ้าตรงจุดที่น้องนา ตัดอยู่นี้นะครับ นี่ผมสมมุติขึ้นมา ถ้าตรงนี้งามมากไป ผมก็จะหยิบปุ๋ยนิดเดียวนะครับ เพราะว่าปุ๋ยตัว 30-20-0 เขาจะเป็น ปุ๋ยสูตรที่แรงครับ และถ้า ตรงจุดถัดไปนั้นสัก2 วา 3 วา อันนี้ก็สมมุติอีก ถ้าเกิดว่า ผักเขาไม่ค่อยงาม เราก็จะหยิบ ปุ๋ยมากหน่อยนะครับ ก็เราทำเองเราจะสามารถ รู้ได้ว่าตรงไหนงาม หรือไม่งาม ถ้างามเราก็ใส่น้อยหน่อย แต่ถ้าไม่งาม เราก็ใส่มากหน่อย ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะครับ ก็ขอแนะนำทุกคนนะครับ ก็ลองสังเกตดูดีๆ ในช่วงเวลาที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้า ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ครับก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างดังนิดหนึ่งนะครับ ผมเองก็ นั่งทำคลิปตรงที่นอนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เมตตาให้การสนับสนุนผมนะครับ ครับก็ขอตอบดังนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมได้เริ่มเปลี่ยนกลับมาใช้ปุ๋ยสูตร 30-20-0 แล้วครับ